สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีเด้อครับอาจารย์ทุกท่าน วันนี้ก็มาอัปเดต ส่งงานครับวันนี้ เตรียมกล้องไว้แล้วเนาะครับ ผมปูไว้เรียบร้อยแล้วครับให้ส้มก่อนครับ สวยบ่สวยส้มก่อนครับไม้ขนุนครับ ตัวนี้ อัปเดตกล้องเบิ่งเนาะครับเนาะกะเสียสิแล้วแต่ละใบเนาะครับ แต่ละ ให้เบิ่งครับความสูงของกล้องเนาะ
ตัวช่วยยก ตัวช่วยอะไร รสชาติของความเป็นผู้ใหญ่
ประมาณนี้ครับความสูง เท่าไรนี่ เก้านิ้วครับ เก้านิ้วเท่ากับอยู่ที่ยี่สิบ สองครึ่งครับ ยี่สิบสองครึ่งนะครับความสูงเนาะ แต่ความกว้างอยู่ในนี่ก็ อันนี้ ร่วมนะครับร่วม เดี๋ยวๆ ความสูงของกล้องก็อยู่ประมาณหกนิ้วครับ พอดีนกยืนสบายเนาะครับ นี่ ถ้าร่วมขึ้นมานี่เราก็จะอยู่เก้านิ้วนะครับนะนี่ นี่ประมาณนี้แหละ สูง บางคนก็ถามมาเนาะครับว่ากว้างเท่าไรใหญ่ปานใดครับ ความกว้างก็สิอยู่หกคือกันครับ นี่นะครับ ก็เบิ่งเอาครับวัดตลับเมตร มีก็วัดเบิ่งครับว่ามันกว้างส่ำใด ก็เบิ่งมือครับ กับพี่แหละครับนกอยู่สบายแล้วครับยามมันอวยมันหยังมันหางมันสิบ่หักแล้วครับ ยามนกมันเข้าไปแล้วมันสิอวยเด้ มันสิหมุนกลับมามันเอาหัวออกมาทางนอก มันหางมันสิบ่หักคันกล้องน้อยเลยมันก็อยู่ประมาณนี้เนาะครับมือเนาะ ยามมันอวยหางมันหักยามมันไปต่อมันบ่สวยเนาะนกต่อเฮาเนาะครับ ประมาณนี้ครับวงในมัน ภายในก็มีแก้วน้ำพร้อมครับแถมไป ล็อกปึ๊บแล้วก็มีแนวเสียบปลั๊กเนาะครับเนาะเฮ็ดเป็นไม้นะครับตัวนี้เป็นไม้ หวายกับหวายเทียมครับ หวายเทียมทนนะครับผู้ใดหวายว่าหวายเทียมบ่ทนทนนะครับ แข็ง ที่เก็บบ่วงเก็บขึ้นเนาะครับเนาะ ก็สูง ลึกดีครับประมาณนี้ครับ วัดให้เบิ่งครับ นี่เบิ่ง กล้องโฟกัสป่ะ สามเส้นเคิงครับ ความลึกของมันเนาะ ปูพรมให้ย่างสวยครับ ตัวนี้ ไม้ขนุนนะครับนี่ก่อนส่งครับตัวนี้ไปศรีถาดอำเภอศรีถาดครับจังหวัดอุดรนี่แหละครับ บ่ไกลครับถ้าแล่นส่งก็ บ่ไกลตาสิส่งไปรษณีย์ให้เพิ่นเนาะครับ เพิ่นบอกให้ส่งไปรษณีย์ ไอ้กล่องอาจารย์ท่านไหนที่สั่งไว้สองหน่วยก็ได้ก่อนสงกรานต์อยู่แล้วครับมื้ออื่นก็สิเริ่มเฮ็ดแล้วล่ะ ถ้าจักหน่อยเด้อครับเด้ออาจารย์ครับทางกลุ่มว่าเพิ่นพุ่นล่ะเพิ่นสั่งมาเนาะ มันหลายอย่างครับทั้งเลี้ยงงัวเนาะ ก็มาอัปเดตก่อนส่งงานครับ นี่แพ็คกล่องลงกล่องแล้ว เอาครับเท่านี้ก็นะครับแพ็คจะเข้ากัน นะครับบัด ลงกล่องแล้วครับ เรียบร้อย อันกระแทกเรียบร้อยครับ ไปสีถาดครับตัวนี้ ไปดี ที่ไปสนีย์เฮ็ดบ่ดีแล้วก็ต้องห่อดีๆ เพื่อมันแตกขี้คานเข้ม ก่อนส่งกับก่อนเปิดกับอัดวิดีโอให้เด้อครับ เพื่อมันแตกมันหยังก็สิได้ เข้มทางไปรษณีย์เพิ่นเนาะครับ เอาสนิทก่อนเดี๋ยว ไปส่งกันนะครับบัดนี้ไปรษณีย์ครับ